วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการแนะนำหน้ากากปรับแสงนิดหนึ่งวันนี้หัวข้อที่ผมจะพูดเนี่ยคือการเลือกหน้ากากปรับแสงชนิดแบบไหนที่จะใช้กับเครื่องเชื่อมประเภทแบบไหนคือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยหน้ากากเชื่อมเนี่ยเวลาเราเดินเข้าไปตามห้างร้านต่างๆหรือตามในตามร้านค้าเนี่ยก็จะมีหน้ากากปรับแสงเนี่ยหลากหลายรูปแบบนะครับเป็นทั้งแบบปรับแสงอัตโนมัติเป็นทั้งแบบปรับได้แบบปรับไม่ได้หรือว่าจะเป็นแบบแว่นตาเชื่อมนะแว่นตาเชื่อมเนี่ยปรับไม่ได้อยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยมันจะมีหน้ากากด้วยกันทั้งหมดสองประเภทก็คือแบบปรับได้กับแบบปรับไม่ได้ก็คือแบบใส่ปุ๊บตัดปั๊บเลยบางคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใช้หน้ากากปรับแสงเนี่ยชนิดแบบไหนกับเครื่องที่เชื่อมที่มีอยู่หรือกำลังหาเครื่องเชื่อมอยู่แล้วเราควรที่จะเลือกใช้หน้ากากชนิดแบบไหนวันนี้ผมจะมาขยายความตรงในส่วนนี้ให้ฟังมีหน้ากากปรับแสงด้วยกันทั้งสองประเภทที่วันนี้ที่ผมนำมานะครับชนิดแรกนะฮะอันนี้เป็นหน้ากากแบบปรับแสงอัตโนมัติแต่เป็นชนิดที่แบบปรับไม่ได้นะไม่มีฟังก์ชันอะไรการปรับอันนี้ในส่วนของด้านหน้านี่ในส่วนของด้านหน้านะครับซ้ายขวานะครับมาดูส่วนด้านในนิดนึงเห็นไหมครับว่าถ้าเราดูจากในส่วนของด้านในแล้วเนี่ยด้านในจะมีแค่ชุดเลนส์ธรรมดาแค่นั้นเองไม่มีฟังก์ชันในการปรับอะไรต่างๆอะไรเลยนะครับหน้ากากชนิดนี้เนี่ยเวลาเราใส่ปุ๊บเวลาเราเชื่อมปุ๊บเนี่ยจะตัดแสงทันทีจะไม่มีฟังก์ชันในการหรี่ความสว่างให้มืดให้หน่วงให้ตัดเร็วให้ตัดช้าไม่มีเลยนะครับหน้ากากชนิดที่แบบปรับไม่ได้เนี่ยควรจะใช้ในส่วนของงาน เอ็ม เอ็ม เอ เท่านั้นคือการเชื่อมแบบ เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยมันเป็นการเชื่อมแบบไฟฟ้าซึ่งให้ระบบในการอาร์คค่อนข้างรุนแรงรุนแรงในชนิดที่แบบหนึ่งเรื่องของแสงในแสงจ้ามากสองเรื่องของสะเก็ดไฟที่มันมีการแตกตัวแตกสะเก็ดไฟค่อนข้างเยอะมากนะครับสามเรื่องของควันเนี่ยอันนี้แน่นอนเลยนะครับแล้วก็ความร้อนอีกอันหนึ่งนะครับทั้งสี่แบบเลยเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเข้าไปมีการสัมผัสกับตัวหน้ากากปรับแสงเข้าไปมากๆเนี่ยจะทำให้พวกวงจรพวกนี้เกิดการเสื่อมค่าได้เร็วแล้วหน้ากากชนิดที่เป็นแบบออโต้แบบปรับได้คุณจะใช้งานในลักษณะประเภทไหนเราดูในส่วนของด้านหน้ากันนิดหนึ่งอันนี้คือด้านหน้านะครับนี่ในส่วนของด้านข้างนี่ด้านข้างก็จะมีในการปรับเรื่องของความสว่างเฉดสีของความสว่างนั่นเองนะครับฝั่งนี้ไม่มีอะไรเป็นโลโก้เฉยๆนะครับในส่วนของด้านในก็จะมี delay นะมี sensitive ให้ในส่วนของนี้ในการปรับเรื่องของการตัดเร็วตัดช้าเรื่องของการหน่วงระยะของเวลาแต่ฟังก์ชันพวกนี้จะใช้ในส่วนของงานเชื่อมที่เป็นระบบ MIG MAG นะครับเครื่องเชื่อมที่เป็นระบบ MIG MAG เครื่องเชื่อม TIG อาร์กอนระบบการเชื่อมการทำงานแบบทำงานด้วยพร้อมกันด้วยสองมือนะครับมือนึงจับหัวเชื่อมมือนึงอาจจะต้องจับวัสดุหรือจับลวดเติมหรือจับอะไรก็ตามที่จะต้องเข้าไปร่วมกระบวนการในการทำงานเชื่อมนั่นเองนะครับหน้ากากชนิดอย่างนี้เนี่ยฟังก์ชันในการปรับมันก็สามารถที่จะเลือกโหมดในการปรับในงานเชื่อม TIG อาร์กอนนะครับทุกประเภทเลยงาน TIG อาร์กอนไม่ว่าจะเป็นเหล็กสแตนเลสอะไรก็ตามนะครับหรืองานเชื่อมระบบแบบ MIG MAG แนะนำให้ใช้เป็นหน้ากากชนิดแบบเลือกปรับได้นะครับเพราะว่าหนึ่งเราไปเจอแสงที่จ้ามากเราจะได้ลดเรื่องของแสงตรงเนี้ยไม่ให้มันสว่างมากคือแสงไฟเชื่อมอาร์กอนเนี่ยมันจะจ้ามากตาเราเวลาเรามองเข้าไปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสู้กับแสงที่มันสัมผัสเข้ามาได้นะครับหน้ากากมันแค่เป็นหน้าที่แค่การตัดแสงให้มันมืดลงไปแต่ฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยยังสามารถทำให้มืดลงไปได้อีกนะครับโดยที่เรายังทำการเชื่อมได้อยู่แต่ถ้าเป็นหน้ากากชนิดที่แบบปรับไม่ได้ล่ะเราเจอแสงจ้าขนาดไหน นะครับหน้ากากตัวนี้มันก็จะตัดแสงให้เราตามปกติ แต่ไม่สามารถที่จะลดเรื่องของความสว่างหรือแสงที่มันจ้ามาได้นะครับอาจจะทำให้ตาเราเนี่ยพร่าในขณะทำการเชื่อมอยู่ฉะนั้นหน้ากากชนิดอย่างนี้เนี่ยเหมาะสมกับการใช้กับเครื่องเชื่อมแบบ เอ็ม เอ็ม เอ เพราะเครื่องเชื่อมแบบ เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยมันยังไม่จ้ามากระบบในการตัดแสงถือว่าความมืดเนี่ยมันถือว่ายังเพียงพอต่อการใช้งานของหน้ากากชนิดอย่างนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นเวลาการเลือกใช้หน้ากากปรับแสงเนี่ยนะฮะเวลาเราเลือกเนี่ยเราจะต้องดูว่าเราเราจะเลือกหน้ากากชนิดแบบนี้เนี่ยไปใช้กับกระบวนการเชื่อมแบบไหน ถ้าเราเอาหน้ากากปรับแสงแบบปรับอัตโนมัติอย่างเงี้ยไปใช้กับกระบวนการเชื่อมแบบ เอ็ม เอ็ม เอ ได้ไหมทำได้แต่อายุของแผงวงจรตรงนี้มันจะเกิดความร้อนสะสมเข้าไปมากทำให้แผงวงจรพวกนี้เกิดการเสื่อมค่าได้เร็วนะครับเกิดการเสื่อมค่าได้เร็ว คือบางทีเนี่ยหน้ากากใบหนึ่งเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยถ้าใช้ดีๆรักษาดีๆใบหนึ่งเนี่ยใช้เป็นปี สอง ปีกว่าจะเสียนะแต่ที่มันเสื่อมค่าได้เร็วเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของความร้อน ความร้อนจากจากไอเชื่อมนะครับสะเก็ดไฟอ่าพอสะเก็ดไฟไปสัมผัสตรงหน้ามากๆปุ๊บนี้ก็ทำให้แผงที่มันป้องกันไอสะเก็ดเนี่ยเกิดความเสียหายได้เช่นเดียวกัน คือความร้อนทุกอย่างอะถ้าเข้าไปสัมผัสเข้าไปมากๆฉะนั้นเวลาเราเลือกใช้นะครับควรจะเลือกใช้ให้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะครับเรื่องของการเลือกใช้หน้ากากปรับแสงให้เหมาะสมกับเครื่องเชื่อมประเภทไหนวันนี้ผมทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้เลยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยสวัสดีครับขอบคุณครับ